สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่ง เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตามเซตเลยนะคะ ที่ไข่ทำโพลไปก็คือไล่เรียงลงให้ ทีนี้ตรงนี้เป็นคลิปที่สองข้อความรักนะคะ จากคนรักเก่า ใครที่รอรักเก่าเชิญมาดูคลิปนี้ได้เต็มๆเลยค่ะ ตามชื่อนั่นแหละนะคะ ใครที่ยังมีความรู้สึกที่ว่าคุณยังต้องการรับพลังงานบวกแล้วก็ยังมีอะไรที่ยังรอคอยยังยังมีคนคนนั้นในใจที่เป็นคนเก่าๆอยู่นะคะ ทีนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ไข่เนี่ยอาจเป็นเซตแรกๆนะคะ ตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ตอนนี้ไข่อยู่ที่อเมริกาที่มิสซูรีนะคะ ที่เซนต์หลุยส์มาเยี่ยมเอ่อ บ้านเกิดของสามีแล้วก็มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของสามีในช่วงคริสต์มาสตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยเอาพลังงานบวกมาให้ แล้วก็ต่อไปเนี่ยไข่ก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับในช่องเนี่ย ถ้าสมมติทำได้นะคะ <laughs> ถ้าสมมติทำได้ก็อาจจะมีเหมือนคล้ายๆกับคลิปอื่นๆ หรือภาพอื่นๆ หรืออะไรก็ตามแต่ที่ว่าเป็นเหมือนแบบ ผจญภัยหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามาทำในต่างแดนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอะไรแบบนี้เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคำอวยพร การแสดงความยินดีแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับทุกคนเนี่ยมีพลังมีมีพลังงานบวกให้ไข่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอวยพรให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะไข่ขอทุกคนเนี่ยได้รับพรสิ่งดีๆเหล่านั้นกลับไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็คือยัง jet lag อยู่นิดนึงนะคะ ยัง jet lag อยู่นิดนึง วันนี้เป็นวันที่ไข่อัดคลิปคือวันที่สิบห้า มันเป็นสิบห้าธันวาของที่อเมริกานะคะ ก็ เวลาจะเดินช้ากว่าที่ประเทศไทย ตรงนี้น่าจะประมาณสิบสามชั่วโมงได้นะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปเนี่ยเป็นพลังงานที่เป็นแรนดอม ฉะนั้นมาดูเพื่อรับ guideline หรือความบันเทิง นะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวค่ะยังดูส่วนตัวเหมือนเดิมนะ คือแค่เปลี่ยนสถานที่มาอยู่ที่อเมริกาเฉยแต่ยังดูไพ่ยังทำช่องทุกอย่างเหมือนเดิมไม่กระทบนะคะ อืม ยังติดต่ออะไรช่องทางแต่ละท่านเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของ Love Message ของรักเก่าของพวกคุณในช่วงคริสต์มาสนะคะ มาดูกันว่าในช่วงคริสต์มาสข้อความจากรักเก่าของพวกคุณ รักเก่าของพวกคุณมีอะไรถึงพวกคุณบ้างในช่วงคริสต์มาส มาดูกัน มาดูกันสิ มาดูกันนะคะ ข้อความรักจากรักเก่าของพวกคุณในช่วงคริสต์มาสพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม พลังงานตรงนี้มีบางคนที่เขาเรียกว่าเป็น energy ที่บางช่วงในตอนนี้คนบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของ issue หรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของ finance ที่ มีปัจจัยที่แบบอย่างบางคู่อาจจะมีเรื่อง finance เข้ามากระทบ เรื่องงานเข้ามากระทบในหรือเป็น factor บางอย่างที่เป็น issue เกี่ยวกับความรักได้ หรือบางคนในช่วงนี้ พลังงานของคนที่รอรักเก่า คุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับเด่นกับเรื่องอื่นๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเงินนะคะ finance and career ขึ้นชัดมากๆด้วย อืม แล้วก็เขาเรียกว่าพอมันเป็นช่วงที่เป็นแบบว่าแบบสิ้นปีสุดท้ายแบบนี้ก็ ใครที่ลักษณะที่ทำอะไรบางอย่างที่แบบว่า active หรือว่า เร่งหรือ boost บางอย่างได้ก็ ก็ขอให้เน้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงแบบ สุดท้ายที่เป็นเดือนสุดท้ายของปี แล้วมีผลกับอะไรบางอย่างที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องงานโบนัสเรื่องเงินอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางคน พลังงานตรงนี้ chemistry คุณกับคนเหล่านั้นที่เป็นอดีตต่อกันเนี่ยยังมีพลังงานของ แม่เหล็กบางอย่างหรือ เคมีบางอย่างที่ยังดึงดูดต่อกันมากๆอยู่เลย ยังมีอยู่ มันเลยทำให้คนตรงนี้ยังต้องยังต้องตามดูคลิปเหล่านี้อยู่ เนี่ย chemistry codependency มันมีความยึดติดอยู่ตรงนี้กับอะไรเก่าๆ เพราะมันมีพลังงานของเคมีหรือความดึงดูด attract ต่อกันมากๆ อืม เข้าใจได้แหละ ใครเข้าใจนะ เข้าใจมากๆเลยอะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่รวมในคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่รวมในคลิปนี้ ขอดูพลังงาน Love Message พลังงานข้อความความรัก Love Message ของคนรักเก่าของพวกคุณ Love Message ของคนรักเก่าของคุณพลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูไพ่หน่อย Love Message ของความรักเก่าของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอมาดูไพ่หน่อยค่ะ Love Message ของคนที่รอรักเก่าคลิปนี้นะคะ คนรักเก่าพวกคุณ มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง ในช่วงคริสต์มาส ในช่วงคริสต์มาส Love Message ข้อความความรักจากรักเก่าพวกคุณในช่วงคริสต์มาสมีอะไรบ้างถึงพวกคุณ อืม Love Message ของรักเก่า อืม Love Message ของรักเก่านะคะ มาดูกันว่าพลังงาน เป็นอย่างไรบ้างในช่วงคริสต์มาส Oh my god โอเค Love Message ของคนที่รอคอยรักเก่า อืม โอเค เห็นชัด อือหือ ดูนะคะ พลังงานตรงนี้มีใครตรงนี้ที่แบบว่า มันยังมีพลังงานของความลังเลอะไรบางอย่างอยู่ด้วย มันมีอะไรบางอย่างที่คนตรงนี้ที่มีความลังเล ในเรื่องของคนเก่าๆ ในเรื่องของตัวเราตัวเขา แล้วก็ เหมือนเป็น feel ที่ว่าคนบางคนตรงนี้อาจจะมีความรู้สึกที่แบบบางทีอาจจะมีความสับสนได้ หรือเป็นสถานการณ์ของความคลุมเครืออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ หรือมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพลังงานของความที่ว่ามันยังนึกถึงกัน ยังคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่ แต่ว่าก็บางทีก็ยังเหมือนเป็นจังหวะที่ยังทำอะไรไม่ได้มากกับบางคนด้วย เพราะมันมีความลังเลตรงนี้ นะคะ แล้วก็พลังงานไพ่เนี้ยเป็นพลังงานที่มี energy พระจันทร์เสี้ยว เพราะฉะนั้นตรงนี้คือไข่จะบอกว่า พลังงานตรงนี้มันจะมีสถานการณ์ที่แบบ คนที่รู้สึกยึดติดต่อกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเซนส์บางอย่างที่บอกว่าแบบ คนเหล่านี้มีความสำคัญกับเรานะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแบบมันดึงดูดต่อกันผิดปกติมากๆอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็มีความสับสนลังเลกับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันกับบางสถานการณ์ พลังงานตรงนี้มีไพ่แบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือการนึกถึงอะไรเก่าๆ ยังมีคนเก่าๆอยู่อยู่ในใจกันและกัน คุณยังมีเขาและเขาเหล่านั้นบางคนยังมีคุณอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้มองเห็นอะไรที่แบบว่า ยังไม่ได้มองเห็นถึงอะไรบางอย่างที่มันเป็นอนาคตสดใสที่แบบเห็นอย่างเห็นอย่างเด่นชัด หรือกล้าที่จะคว้ากับอะไรบางอย่างให้เห็นมากมายในความสัมพันธ์ คือเป็นพลังงานของคนที่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าคนนั้นที่เป็นคนเก่าของคุณจะ move on ไปอย่างเด่นชัดก็ตาม หรืออย่างไรก็ตาม มันเป็นพลังงานที่ลึกๆแล้วคนเหล่านั้นเนี่ย คุณกับเขายังมีพลังงานของกันและกันที่ยังมีแฝงอยู่ตรงนี้ได้ และบางคนตรงนี้มีความซื่อสัตย์ที่ว่าถึงเป็นอดีตกันก็ยังมีคนคนนี้อยู่ในใจ มากๆที่แบบไม่ได้มีใครมาแทนได้ในตอนนี้นะ มันเหมือนคล้ายๆกับคนบางคนที่ยังไม่ได้มีใครมาแทนเธอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยังไม่ได้มีใครมาแทนแบบรักรักนี้ได้อย่างอย่างเด่นชัด เพราะยังมีความเหมือนคล้ายๆกับคนที่โฟกัสคนบางคนมากๆ ถึงแม้ว่าเป็นอดีตก็ยังโฟกัสอยู่อะไรแบบนี้ พลังงานตรงนี้มีไพ่ลักษณะนี้ด้วย มันเป็นไพ่ของการที่ว่าสถานการณ์ของรักเก่าบางคนเนี่ยยังมีอะไรบางอย่างที่แบบขาดช่วงหรือขาด balance หรือความรักที่มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่กับบาง energy เพราะว่าไพ่ตรงนี้มีพลังงาน High Priestess ขึ้นนี่คือไพ่ใหญ่ Major Arcana ในเซตนี้ค่ะ High Priestess นี่คือความรักที่บางคนแบบว่า เออ คลุมเครือ เป็น complicated หรือซับซ้อน หรือเป็น energy บางอย่างที่เขาเรียกว่าคุณจะต้องแบบ เขางี้เอาง่ายๆเลยว่า คุณจะต้องเชื่อสัญชาตญาณหรือเซนส์ของตัวคุณมากๆในระดับหนึ่งเลยว่า เฮ้ย คนคนนี้กับเราอ่ะ มันตัดขาดกันได้ยากแปลกๆนะ หรือมันตัดขาดกันแบบที่ว่าไม่ได้หรือว่าเป็นพลังงานแบบเหมือนคนที่มันรู้สึกผิดปกติ หรือรู้สึก intense มากๆ มากกว่าคนอื่นๆอ่ะ คุณต้องเชื่อเซนส์ของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคนที่มีพลังงานที่ว่าเออเซนส์มันแรงจังเลยกับคนเนี้ย แต่มันยังทำอะไรไม่ได้มาก ขอให้คุณเหมือนคล้ายๆกับว่า พยายามอยู่กับปัจจุบันก่อนค่ะ พลังงานตรงนี้ที่ไข่บอกเพราะอะไร เพราะว่าไข่เคยมีสถานการณ์ของความรักแบบนั้น ปีที่แล้วไข่มีสถานการณ์ความรักที่แบบว่า คือเรารู้ว่าเป็นคนคนนี้ คือไข่รู้ว่าคู่ของไข่คือคนเนี้ย แต่มันยังทำอะไรไม่ได้ก็คือที่ต้องการบอกอันนี้
แล้วปีที่
เพราะว่าคือ คนเราอ่ะ มันจะมีช่วงเวลาที่มันใช่ คือคนบางคนตรงเนี้ย คนที่เป็นอดีตของคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณก็ได้นะ แต่บางครั้งคือเวลาเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าคนที่ใช่อ่ะ ไม่เท่ากับเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องให้ให้เวลากับมัน แล้วก็รอจังหวะบางอย่าง ถ้าคุณมีเซนส์ที่ว่ามันแรงมากๆกับคนเหล่านี้ ขอให้คุณเชื่อพลังงานของเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะ เชื่อพลังงานของเซนส์ของตัวเองว่าคนเหล่านี้คือเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกแบบผิดปกติในใจ ในความรู้สึกหรือแม้กระทั่งคนที่แบบสามารถเชื่อมกันได้ในในฝัน หรือแบบ connect กันได้ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือพลังงานของ spiritual คือมันเป็นพลังงานของคนบางคนตรงนี้ที่แบบสัมผัสกันแบบนั้นได้ที่เป็นพลังงานอดีตระหว่างกัน อืม เพราะตรงนี้มันก็ยังมีพลังงานของการที่ว่าบางคนที่แบบยังไม่สามารถที่จะปล่อยใครตรงนี้ไปได้ ยังไม่ได้สามารถที่จะมีใครเข้ามาทดแทนได้แบบขนาดนั้น มันคือคนที่แบบว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่แบบ intense แล้วก็ดึงดูดกับฉันมากๆ แล้วก็ยังเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ว่าแบบยังลังเล แล้วก็ยังเหมือนแบบว่าโฟกัสบางอย่างตรงนี้อยู่ พลังงานตรงนี้คือพลังงานของการที่ความรักของคนตรงนี้ที่ดูคลิปเนี้ย คุณรอรอรักที่เท่าเทียม รอรักที่แบบว่า ลงตัว รอรักที่สามารถที่จะแบบเหมือนคุณจะรู้สึกว่า เออ คุณรอบางอย่างที่สามารถที่จะแบบถึงจุดที่คุณได้รับความยุติธรรมในความรัก หรือรู้สึกว่า มันมันแฟร์มันแฟร์มากพอแล้ว เพราะว่าบางครั้งคือคนบางคนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าบางช่วงเนี่ย ความรักที่คุณดีลกับคนบางคนมันรู้สึกว่า เขาทำไม่ดีกับคุณ หรือบางทีเป็นพลังงานที่เหมือนคุณแบบรู้สึกว่าฉันสมควรได้รับความรักที่ดี ที่ดีกว่านี้หรือคุณควรจะทำให้ฉันมีความสุขมากกว่านี้แต่ทำไมมันถึงแบบขาดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคนตรงนี้ยังมีพลังงานของการที่ว่าเหมือนแบบรออะไรบางอย่างตรงนี้อยู่แล้วก็บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของคนที่แบบเป็นธาตุดินหรือธาตุลมได้ที่เป็นตุลได้ด้วยเช่นเดียวกันบางคนแล้วก็ธาตุไฟได้ด้วยเพราะมีพลังงาน Queen of Wands นะคะบางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคุณดีลกับธาตุไฟเนี่ยแหละ นะคะแล้วก็อย่างบางคนตรงนี้เนี่ยเก้าไม้เท้านี่คือความเอื่อมความความระอาความท้อความล้าในความรักยิ่งใครที่มีการรอหรือมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบไม่ ไม่ไม่สามารถที่จะ สมบูรณ์ได้หรืออะไรที่มันซับซ้อนเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยหรืออะไรที่มันไม่ดีในพลังงานความรักเนี่ยบางทีเป็นพลังงานของคนที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้ได้คือความความล้าความเหนื่อย ความอิดโรยบางอย่างในความสัมพันธ์ในสถานการณ์ชีวิตรักแล้วก็พลังงานตรงนี้มีบางคนที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟหรือตัวคุณเป็นธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูอย่างที่บอกแล้วก็บางคนอย่างที่บอกเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับธาตุดินได้นะคะบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่คุณอาจจะเป็นกันย์พฤษภมังกรหรือคนเหล่านั้นที่คุณแบบเกี่ยวข้องที่เป็นเก่าอาจจะเป็นพลังงานของกันย์พฤษภมังกรที่เป็นธาตุดินได้ด้วย ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูกันว่าพลังงาน Lover Lover Oracle ในเซตนี้ Lover Oracle ในเซตนี้มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้าง Lover Oracle ในเซตนี้นะคะ Lover Oracle ในเซตนี้ Love Message ของรักเก่าคนที่รอคอยรักเก่านะคะขอดู Lover Message ขอดู Lover Message ของรักเก่าของพวกคุณในช่วงคริสต์มาสเขามีพลังงานอะไรให้กับพวกคุณบ้างคะในช่วงคริสต์มาสนี้ โอ้ว้าว นั่นไง นั่นไง บางคนที่เป็นรักเก่าคุณรู้สึกได้ว่ามันมีเคมีหรือความดึงดูดต่อกัน intense ต่อกันมากๆเพราะ มันมีพลังงานในคลิปนี้ที่รักเก่ากับคุณ และตัวคุณเนี่ยระหว่างกันเป็นพลังงาน twin flame ได้นะคะ เป็น passion ที่มันมากเหลือเกินเป็นความดึงดูดหรือแม่เหล็กหรือเคมีที่มันมากเหลือเกินมันเป็นพลังงาน twin flame ที่คนบางคนเนี่ยเป็นพลังงานของจิตที่มันเชื่อมต่อกันเพราะว่า twin flame เป็นเหมือนคล้ายๆกับจิตที่เป็นจิตเดียวกันอะแล้วเมื่อวันหนึ่งมาเจอกันหรือมามาพบกันอะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอย่างไรปัญหาอย่างไรอะไรก็ตามแต่ แต่มันจะมีความรู้สึกเลยว่าคนคนนี้ มันมีพลังงานบางอย่างที่แบบฉันไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้เลย หรือฉันไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้กับใครหรือมันไม่มีใครที่สามารถที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ได้นะหรือมันมีพลังงานความ special บางอย่างกับคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันคือพลังงานของ Twin Flame นั่นเองค่ะ แล้วไพ่ตรงนี้มีไพ่นี่ไงอย่างที่ใครบอก Balance Love is not always about agreeing just for the sake of it. A great relationship is one that both supports and challenge. คือจะบอกว่าพลังงานตรงนี้ความรัก มันจะเป็นช่วงเวลา มันจะเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับเป็นคนสองคนที่พร้อม แล้ว balance ซึ่งกันและกัน มันถึงจะเป็นความรักที่ดีที่สุด เป็นทั้งพลังงานความท้าทายบางอย่างที่คุณผ่านไปด้วยกันให้ได้ และเป็นพลังงานความที่ว่าคุณสองคนพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกัน และเป็นพลังงานที่ลงตัวเพราะไพ่ตรงนี้มีทั้งไพ่ของการรอคอยบางอย่างที่ความรักจะต้อง balance แบบหกเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ของการขาด energy บางอย่างที่คนบางคนตรงนี้รอพลังงานที่จะสามารถที่จะ balance กับความรักตรงนี้ได้ พลังงานตรงนี้มาดูไพ่ energy นี้กัน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะคะ เซตสุดท้าย Love Message ใช้ไพ่เซตนี้ ใช้ไพ่เซตนี้นะคะ Love Message ของข้อความความรัก Love Message ของคนรักเก่าของพวกคุณ มีอะไรมาถึงพวกคุณบ้างในช่วงคริสต์มาสนี้ ในช่วงคริสต์มาสนี้ ข้อความรักเก่าของพวกคุณ คนรักเก่าของคุณมีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างในช่วงคริสต์มาสนี้ ขออภัย คนรักเก่า นั่นแหละ มันมีพลังงานตรงนี้ที่เขาเรียกว่า คนบางคนเนี่ยบางทีอ่ะมันมีพลังงานนี้มันเลยกลายเป็นรักเก่า I am a fucking mess I am a fucking mess มันคือคล้ายๆกับพลังงานที่เหมือนคนที่แบบมีความยุ่งเหยิงหรือพลังงานชีวิตที่มันไม่พร้อม ไม่ลงตัว ไม่ balance ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของบางคนที่ว่า คือไพ่เนี่ยมี I'm trying not to lose faith คือคือเป็นไพ่ของคนที่แบบว่า พยายามที่จะต้องไม่ขาดบางอย่างที่เป็นในเรื่องของความเชื่อมั่น ความศรัทธา พลังงานความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเมื่อคนที่รู้สึกต่อกันมากๆจริงๆ คุณจะต้องพยายามแบบเหมือนเชื่อมต่อกันหรือว่าอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นศรัทธาของกันและกัน ถ้ารู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะหนักแน่นต่อกัน เพราะว่าคือเอางี้ไข่ไม่สามารถบอกคนเหล่านั้นที่พวกคุณมีประเด็นได้ แต่ไข่สามารถบอกพวกคุณที่คุณมาดูคลิปตรงนี้ของไข่ได้ คนที่มาดูคลิปตรงนี้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่คุณอย่าอย่าหมดศรัทธา อย่าหมดศรัทธาในความรัก อย่าหมดศรัทธาหรืออย่าลงอย่างลังเลสงสัยในความรัก เพราะว่าจริงๆแล้วอะเมื่อถึงจุดหนึ่งน่ะ มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ทุกๆอย่างมันจะสมบูรณ์แบบในเวลาที่มันควรจะเป็น และพลังงานตรงนี้ใครบอกเลยว่า มันยังมีคนที่ชีวิตของเขา หรือรวมถึงเรื่องราวของความรู้สึกของเขาที่ยังยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่เลย ใครจะบอกว่าไพ่เนี้ยใครเข้าใจ เพราะว่าคนที่เป็นคนรักของไข่เนี่ยแหละค่ะ คือในในอดีตเมื่อปีที่แล้วที่ไข่ยังมีความรักที่อยาก เขาเรียกว่ายังโสดอยู่เลย แล้วก็ยังเป็นพลังงานช่วงของการที่เป็น separation ในช่วงปีที่แล้วอยู่เลย เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆ มันจะมีช่วงเวลาของบางคนที่มัน mess mess fucking mess หรือ messy mess up มันเป็นพลังงานของคนที่ว่าชีวิตของบางคนเนี่ยจะต้องผ่านความวุ่นวายยุ่งเหยิง หรือผ่านความที่ว่าสับสนบางอย่างในชีวิต ผ่านผ่านความเข้าใจผิด ผ่านความหลงผิด นะคะ ผ่านอะไรบางอย่างที่ชีวิตจะต้องสอนเขาเหล่านั้น แล้วก็จะต้องสอนคุณด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นไร ขอให้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไป มันมีใครบางคนตรงนี้ที่สามารถที่จะเป็นพลังงานบวกให้กันได้ เพราะมันมีพลังงานของคนเป็น twin flame ต่อกันตรงนี้ค่ะ อืม นะคะ ยังไงให้กำลังใจมากๆเลย ให้กำลังใจมากๆ เพราะว่ายังเชื่อว่าตรงเนี้ย คนตรงนี้ที่มาดูคลิปเนี้ย คุณกับเขาเหล่านั้นยังมีเคมีต่อกันมากๆ ยังมีเคมีต่อกันมากๆ แต่บางทีก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่แบบว่า fucking mess ก็จะเป็นคนเหล่านั้นของคุณนั่นแหละ ที่ยัง fucking mess ในชีวิตอยู่ หรือแม้กระทั่งในความรู้สึกของเขาอะที่มันยัง fucking mess คือแบบยังสับสนวุ่นวาย ยังไม่ถูกต้องยังไม่ลงตัวเลยอะไรบางอย่างนะคะ ยังไงก็ไม่เป็นไร เอาพลังงานบวกมาให้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาส่องพลังงานอื่นให้ให้กับทุกคนอีกนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับไข่ได้นะคะ เพราะว่าไข่ยังดูดวงแบบเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง แล้วก็เป็นพลังงานจากอเมริกานะคะ ทีนี้ตรงนี้ ขอให้ทุกคนรักษารักษาสุขภาพ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็พลังงานต่างๆ เดี๋ยวจะส่งมาให้อีกนะคะ พลังงานบวกๆ จะมีให้อยู่เสมอ ไม่ได้หายไปไหน จะอยู่ทุกคนกันตลอดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ รักทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย